ม้วนได้ม้วนได้เห็นไหมเบืแมนเอาพบเจอกันเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้ก็ใช้เซียนไล่ระเบ้อเฮ้ยมกเก่าดินลงน่ะไล่ระเบ้อมันใจเซียนมันจะเจือในก้อนเบื้องหนึ่งก้อนน่ะมันมันต่ำไปแล้วใช้บ่อมุมนี่ในท่อตัวนี้เลยเบื้องจังหน่อยกุ้งขี่ยินจีบบัวบดขี่ยินจีบบัวบดที เอาให้มันกลมเกลืนกันแน่หน่อยหนึ่งเฮ้ยวขี้มันก็จะไายลงไปนี่เด้แล้วนี่นะเแถวคอยว่าวนั่นนี่ตัวนี้เข้าใจแต่ว่ามันต่ำแล้วอืสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีบระจุก้นเด้อพบเจอกันเนาะถือว่าได้แล้วมันบ่ได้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 กันปากมันเพี้ยงนี่มันโอเคสิบ่แม่นพอช่างแล้วว่แล้ะแม่นยังเนี่ยเฮ็ดจั้ง ผมเลยผมเลยบอกแม่จะเขินนี่ผมอร่อบอยันยันยว่าเิ็นเงินบุกยากนะมันเป็นถมเลาฮะผมเลยอาเช่นอะไรเนี่ยผมเลยนะเอาถวไปมเสร็จไหมเน็นบ่งเน่ยเนาะกำนันเน่ยเนาะลเตียมโไหมนะง่ายสิช่วยสวัสดีสวัสดีรับ thôi côi quay đi nhìn thấy rồi thấy rồi nhìn thấy rồi nhìn pin rồi nhìn thấy rồi nhìn thấy rồi nhìn thấy rồi nhìn nó đó châm vào đỉnh đông rồi chứ đấy, đọc, gần này để, để, để à. ừ, đó xoay กัน như đây, để đấy ได้ hả เอาเลยกําจัดที่ ก็จะปีนต้องใส่ก็ได้แะใส่ได้รับกิน่ะมันหล pe ุดดิอืมทำไต้เลือดเปงตลอดเยอะได่ได้เลยัถือมาครบคนเลยแหะักบัตรชิปว่ไอยม่ได้เจ้านถือมาครบคนเลยไม่ เอาผมมีนะจับจกเจรืเจ้าเกือกถือแล้วเอาได้ได้ได้เอานั่งลให้กำลังใจกันแล้จกใหญ่้าเอาเลยใหญเลยปลาอร่อยกุ๊กเดรดเด็ดเนี่นึง ัดมาแะไลาชูอเสอาดหือัดมาอลไรอว่าเห็ดบาชูว่าโอ้ยไดพใหม่แล้เจ้าเพิ่นว่าเพิ่นช้างเพิ่นว่าเบิ่งลวโมเมนต์ินี่เพิ่นว่าได้เมนบอคำได้แหละกับเจ้าดินดงเพิ่นว่าได้แล้วมีตะเชียนเอได้นิดนึงเถอะเชียนแล้มันอะไรแปล่ากันเพียงหรือเ่ามได้อเอาง้เดี๋ยวพามาปิดติ เอมแล้วได้ยังไงเขาจะเขี่ยเสพฝนคนคนไหนท่คนงบิดไปเลยตตั้งเนีแล้วนอด้แ่ยันงบนะฮะยันงบนี้ไม่เนี่ล่ะยอนน้องปลานี่ตอนที่ย์ลาวรับรถเฮ้ยกันนั่นเนี่ยยัด

เจ๊นาสม่ยนเรมน้คุปมันก็เบิดคุณภาพเหมือนกันเนาะและส่วยกันไปนี่แหละมวดด้วยช่วยกันหลายคนเลยดีเปลองไกล่เปลงผ้าเปลองควน ก็พอเต่าคนนอกดีก่อนค่ับจำคนนอกมา่รถไทลายรถไทยกับเปลืองเงินเปลืองค้ำคือเวียดเนาะคือเวียดเนาะแังหนักตัวหน่ยจนเลยตัวหน่คือเวียดเต็มหัวว่าวมาอเบื่กลางรถจี nó bác đây vào nhau rồi nó bác đây rồi, rồi. À, rồi. chốt, bỏ, bỏ, da da chốt can mi cứ làm tai luôn <laughs> thì lay nó bị chui cái nòng can thì lay nó cái nòng can nó có ำเงเเื่อนข่อยขี้ข่อยขุดเองนะเงื่อนข่อยแักโมเมนต์มาข่อยหมู่ได้บ่อเนาเลยอยู่เพชรที่บ่อบ่อยู่เฮ็ดอยู่ข่อยนี่นพะพาคเกินคุดกับลุงเพราะว่าพื้นที่เงื่อนข่อยมันผลไมีจำกัดข่อยใช้พังโหลฮกวะอันนี้ควรเลิกคนฟังหนึ่งโหลฟังนั่นก็โหลชิดทองวะเพาข่อยใช้พังฟังซี รวมแล้วจุดสองท่อนใช่พังละสามเพราะว่าปืนไร้เฮ็ุเป็นสมแถวทัวเบิรมีอยู่เก้าจะคิดวงเล็กข่ถึงมัได้จ้ะขวดทำไรจะไดยื่พูดต้องไปพูดต้องไปน้่ขี่ของตะบุญมัโอ้หาน้แล้ว่งหลังทางหลังนล่มันชื่อม่ชื่องรุมพอดิ mà không cắn con mèo này, thay thay gì, cái mèo mít tôi chỉ thay mèo đó, nha, chưa đó, hả? Đấy, chơi, mày chơi được, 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 ơi chú, chân là bộ đọt Chân bộ này đó, những cái là tươi đó, đẹp này đó, phi nông đó, sẽ cắn seng này đấy nhé, người

พธเกียดพี่นเหมือนชิวิช anyway> ิวาใี่เลยนะเออเออจิมจกดี้ะพ่อขอให้มันุดตัราฝากเจ้าหอนนกดี้ะดีนะชี้ย่องมาเชี่ยวเลยเราชิมกนะเนี่ยตัวเน้องเก่งเก่งย่องขับอยู่ยี่น้องเป็นยังชมได้โอ้ชี่เซตมาเอาหมละหลายบ่เซตว่าย่องแล้ว เปินเซตมาเบื้งคลิปบ่านิ้วบักเซตมาอันะไรเลยบอเบื้งคลิปบ่านิ้วมาตัวชาลดได้ตัวชลดดโอ้เพือนเชิขนาดละคลิปเราว่าเพื่นบุดเบื้งบ่เบื้องทุกคนเพื่อบบะอยมีแหงยุ่ยสัตยุยิเอฟซฝั่งไทยได้เซตมาโอ้ กุ๊บกุบเกามากเต็มเดียวนะ่นนยมาเห็นเราเ้านูกว้ะไหนจกกุ๊เออจกนั่นแหละกุ๊บมันยื่คันอันนมีเยู่แล้วนะเคยด้เต็มเลยมามาปจับไหมพ่อเ้าอยู่เ้าเดี๋ยวย่มอะไรอกปุอืมมันจอนไอ้ยูน อืได้บ่เกาเสรนจม่้ได้ไหมเสรเฟื่องมู่เพื่อพวกเดี๋ยวตอนเย็นจะพาขับบ้านขับตากแยงเย็นขับไปฆ่ากันคิดเด่นเด้อยามเห็ดหรือเออ่ิเห็นในยามหนี่

ใหญ่โยขัวเนี่ยก็หูอยู่ขบประเทศไทยนะทางตะวันต่ประเทศไทยนะมัเป็นเหตบอกเกียหลากี้อะอยู่ดีถูกต้องสองคนก็ได้สองสองทำดีลง เรืองเมาเรืองย้ำไปยามนะไม่ตั้งแค่การช้่งควยกตสีบ่เรื่องาเนาะี่อานทียากเลยพี่น้องอดกูอปูกดยูทูบหนึ่กดหลายเพแต่ว่าไม่ิป็น บางคนเอเพิ่นกัโอ้้าว่าย่านพิกดไทยยังดีเหมือนกันโอ้ชี่นองเลยคือเร้นนี่ประตูยกตัวอย่างถ่ายชิมมลไวถ่ายจบปัดไปโลงหรืวพิกดเพิ่นนี่กับพุก้ได้ดย,ย,ยังไงนี่พวกนี้ยังไนส่วนเปล่าเลยแต่มันกดของเพิ่นตัชีวเด็ดได้เ่ยนีอนี้ này là bằng bằng càng bằng càng cả thamát la băng ong nha cửi luyện ngài thảo hảo dưới gần này nha gây mượn đi mượn chít đi mượn chít chít đi mượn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  นีงลายอยู่ถึง,งเนาะน,น,นี่ยังลายอยู่ถึงครับจ้าครับจ้าจ้ามาได้ได้คนละ โอวิ่งเต็มเลยเนาะโอ้ช่างช่างผู้เพิ่นมีแต่มุ้งเดียวพี่น้องเหรอโอ้พี่น้องเพิ่นเห็นใจแท้คอยพี่พี่น้องเพิ่นเห็นใจได้คอยพี่นะคอยเห็นเดข้าไปช่องมวยแย่เลยกินมขาดช่องมาไล่เนื้อพี่น้องเนื้อข้าวไปเน้อที่มาข้าวไปกุ้งข้าวาปตักก้อนตัก เอาเปลี่ยนจกกันไปเปลี่ยนจกกันไปเปลี่ยนจกกัน,น,กกนมาเอาอเปลี่ยนเไยคือเด็กเปลี่ยนจ้าวจ้าวจ้าว <c oughs> ตรงนี้นี่เดยพี่นอ้องเลยขุดเถ่าพิ่นเห็ดนี่ขุดจ,จิ้มจกมือแห้งแต่ทมได้ใช่ขุดอีกจีนะ นเอาไปให้คุณนี่ล่านี้ที่หนุ่ยใช่ไหมน่แบไหนบ่เที่ยขามรถเทอะเ้ยเที่ยขามรถเอาต้องวพอทางนั่นมันดินทางนั้นลายแล้วต้นฝากเดือมหมามาน้องเลยอนเลชุดดิมันมันคำว่าคำมีแบบนั่นนะ เบิงเบิงหลังเบินอ่ะพี่น้องใช่จีดอนอเลยครับสีเป็นมืดแน่หน่อยนึงขอโทษขอไฟหลายหลาจ้าเจ้าเจ้าดีละดีละดีละเราใช้กากัน้องเลเอาแ่นีถอดเกือบได้พี่น้องเริ่มแล้ว

ยืนเบิ่งนี่ยังม่ใช่กนเห็ดอยู่นเีองั้นไับเบิบันรับครเบครับรบรับคกับครับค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 รับรับครับค่าบคับคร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 ับอรับัครัคัคัาั ทำไเฮ็ย่งเียเหด้ไร่เหตเห็ดกอนเนาะเฮ็ดอะไรเอาเฮ็ดอะไรเอานะเอาเครื่องเอาคองนะเออเห็ดหมเฮ็ดอะไรเอาเครื่องเอาองนะอาชับเชื้อเห็ดอะไรเอานะเจ้าเจใจเด้อประตูเด้อเจ้าเออทับนี่แหละมันเป็นมราทเป็นการดีอะไรี่น้องเออ เอานะนให้อะไรแหนบเอยายาเมื่อกี้นี้เออเอาเออมันต้องเดยวนี้ฟื้นไว้แล้กินกคยาน <c oughs> เนะแบ่งเครื่องนะจ๊ะเนาะนแล้กินได้คอยห้ไปตุ๊กนึงใช่บาดเดียวเออเออล <c oughs> <c oughs> ไปลองเลยจังหน่อยบ่ยา่ก็ช่จบคลิปกันละโดนเนาะได้ครับจ้ะว้าบบกระชี้ออเนาะหอนเมื่อยจังหน่อยซะมย่าโมย่าเราโมย่าเราจังหน่อยจังหน่อยอยู่ได้อยู่ซอยกันนี่แหละไม่อะไร Thì đi đi. Ừ, này đây à, chân này, cái này là Có con... rồi Các bạn bút chân nổi là cả Sang hùm nóng giết Ừ này, này. Đó, đi đâu phải đấy Ừ Nhân thân đi tìm ừ. Chân con Nó, nói nó Được Rồi Ừ, chân nổi con lại Thôi ừ. thế ôm chân, vẫn đang yếu, còn như vậy, chơi yếu. Nè. Ủa. Ối, chết này, tăng luôn Cứ chết tới hừng này. Thằng đi. Hừm. Uh. Nah, hết <coughs> <Tessa aussi. coughs> <U> <coughs> <si> <coughs> đây Nói ở đâu Pino ở đâu. ngay đi. Ngươi nằm okay, đi. Chậm. <coughs> <n> <coughs> đi.

chúc chị vô mặt cho nó được hết ơ đây đây nè nó nè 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 lóc nè nè Nó cố ngang các bạn nhá Ừ Này bớt Cái này mặn nè, phụ đây bớt lại Này bố hơi tận này Chào chào chào

ไปไปไปดีเด้อเพื่อนได้ออ้าเป็นยังไงบาทนี่ห้อนจี่ออกมานั่งใหม่น่ะฮอกใหม่ห่าน่ะเออนี่แหละคนละไม้คนละมือน่องไอ้สร้อยกันอันใดเ่าซอยได้เหาก็ซอยอันใดเ่าซอยใบหอกกระปุ่สร้อยอ่าโแห้งนี่ได้อยรอกเมันคำกำแก้วนี่ก็อยากย้อมเลายหลาย เดี๋ยวนี้ก็กรอบปั้นใบไ,ไม่แห้งย่มเดือนทีเดินหนานี่นี่กรอบกรอบว่าไรเตอรกี่ไพในกีนั่นกี่กอกยาเขานึ่งใหม่กุ้มบ่าไรเงินบ่ <c oughs> เออหมมีเด้มันแห้งเด้ซะกรอบสิวานฮะโอเคพี่น้องไงสู้อยู่บ่ไหวอยู่บ่ไหวหม<ไ>วยโปรเชื่เมือไบบ่ไะใครอยู่สันข่าวบอน,นั่นนะ พ่อเกิยังไงฟักน้ำผลไล้มันเมื่อยละบวกกับพ่อเมื่อยน้ำนี้คุณพ่อเลยยังเดือนนี้นิดหน่อยบวกเป็นยังไว้คอยซับเมาอีกเนาะไว้คอยมาตืมอ่าเพราะว่ามันชิญหยบอยู่แล้วดินนั่นนี่บัวพ่อล็อกนี่แบบมันยุบลงหน่อันนี้มันดินแห้งลงโครงเคร่งมันมันมันขี้กันแหละมันเ็ดหเต็มไว้ฟักพอนอ่าฟักพอนใชหลายเลยไปยู่นี่มีแห้งขอบบุญขอบคุณอะไรได้พี่น้องเด้อที่เขาาเป็นกำลังกินใจเนาะ และติดตามมาก z o คลิปโดยบุกข่าวโฆษณาสิ่งที่สํสาคัญบุปะบุตริมโดยตลอดมากพี่น้องเลยสบายดีด้วยเพื่นอนด้อยห่อนครไปละพักพอนเก็บรถพวกนี้เสียมชามนี่เก็บท่อนไว้ทุบเชือเนาะไอยได้เหยเห็นว่าก็ได้ห่อนพี่น้องเลยมาไม้ไอมาเนย่นะโอเคไปกินน้ำกินไนก่อนใช้น้ำเจ้าเมื่อกี้นี่นะเอา,เอาน้ำไปน้ำเด้อ เดี๋ยวจะค่อยโยกใยใส่ไมาอีกพี่น้องเนาะไะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศฝนตกบ่ด่วาออไดๆอย่างนี้เนะาะว่าตี่ไขึ้นมาลเลยอู้ย